บี้เดอะสกา
รักทุกคน
อ่าเรียนเชิญผู้จัดครับพี่แดงสายสี่ครับอ่าเป็นใครมอบครับพี่แดง พี่บี้ครับ
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับผมไม่คิดว่าเทพีแห่งชัยชนะจะตามพี่มาถึงบุรีรัมย์
เอ่อ ก่อนอื่นก็ดีใจนะได้แข่งกับพี่อาร์ตเนาะก็ก็รู้อยู่แล้วนะครับพี่อาร์ตเขาก็แบบสายนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ไอเราก็แบบมีความตื่นเต้นตั้งแต่คิดว่าจะได้มาแข่งแล้วครับก็พยายามฝึกซ้อมแล้วก็เอ่อต้องขอบคุณอาจารย์นะอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบที่
ครับ อ่าฮะ โอ้โหจัดเจี๊ยบ คนอย่างนี้เลยนะครับ
ที่ที่ให้คำแนะนำนะครับ
หยอกหยอกหยอก
แล้วเราก็วันนี้ก็พยายามเต็มที่เนาะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่มาร่วมแข่งกับผมด้วยครับผม
ครับ
อือฮึครับผม
โอ้โหอย่าใช้คำว่าเชียร์เลยครับทุกคนในนี้ต่างพูดเพราะว่าพี่อาร์ตมาซ้อมตั้งแต่เมื่อวานนะครับพี่มาถึงปุ๊บพี่แข่งเลยและพี่ชนะเลยได้อาจารย์ training ดีครับอาจารย์เจี๊ยบเกตบอลอ่ะพี่เจี๊ยบครับมอบรางวัลผู้ชนะเลิศครับบี้เดอะสกา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าพี่อาร์ตครับถ่ายรูปคู่หน่อยครับอ่าจับมือหน่อยอ่าโอเค ภาพแห่งความประทับใจครับกับเพื่อนคู่ซีครับพระเอกหนุ่มสุดหล่อครับและก็ยูทูบเบอร์ชื่อดัง อ่าผู้มีผู้ติดตามมากกว่า สิบ ล้าน subscribe ในช่อง YouTube ครับอ่ายินดีด้วยครับ ถ้วยที่เรามอบให้ก็จะเป็นการเขียนว่าการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชายเดี่ยวขี่คนเดียวชนะคนเดียว <laughs> ไม่มีทีม อ่ายินดีด้วยครับเสียงปรบมือให้กับศิลปินนักแสดงทั้งสองท่านนะครับอาร์ต พศุตม์ บี้เดอะสกา ยินดีด้วยครับ
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel